สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เรื่องที่ว่าศพทหารตายเน่า อยู่ในป่า มีกลิ่นเน่าอะไรเงี้ยเออ ผมอยากให้พวกคุณ เก็บ ถ้ามันอยู่ฝั่งคนนะถ้ามันอยู่ฝั่งอธิปไตย ของประเทศไทย เก็บมาให้หมดเลย បាទជម្រាបសួរបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់មកនិយាយថារឿងសពទាហានខ្មែរយើងបន្តិចបាទครับสวัสดี คนไทยแล้วก็ นักข่าวรวมกับทั้งทหารไทยด้วย วันนี้ผมอยากมาเรียกร้อง แล้วก็ให้พวกคุณแสดงความจริงใจ กับข่าวที่คุณพวกคุณน่ะเผยแผ่ออกไป เรื่องที่ว่าศพทหารตายเน่า อยู่ในป่า มีกลิ่นเน่าอะไรเงี้ยเออ ผมอยากให้พวกคุณ เก็บ ถ้ามันอยู่ฝั่งคนนะถ้ามันอยู่ฝั่งอธิปไตยของประเทศไทย เก็บมาให้หมดเลย ใน ในป่าในเขตของคนอ่ะมีกี่ศพมีกี่คนอ่ะเก็บมาให้หมด ฟังผมผมก็เก็บหมดแล้ว ฝั่งฝั่งทหารของประเทศกัมพูชาน่ะเก็บหมดแล้ว เอางี้ ที่เหลือก็เป็นฝั่งฝั่งไทยแล้วแหละเก็บมาให้หมดเลยแล้วก็ขอหลักฐานด้วยว่า ตายไปกี่คนศพทั้งหมดมีกี่ศพ รูปถ่าย ส่งให้ทางการของผมได้รับรู้ ไม่ใช่ว่าออกมาพูดเออ ทางการกัมพูชาไม่ไปเก็บศพปล่อยให้เน่าเต็มป่ามีกลิ่นเหม็น กะอีกา อะไรอะ <laughs> บินมาเต็มป่าแล้วมากินศพอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง แล้วก็มาพูดว่าทหารของเราไม่ไปเก็บศพแล้วมันถ้ามันอยู่พื้นที่ฝั่งฝั่งไทยอ่ะแล้วเราเข้าไปยังไงประสานมาเยอะมามาหรือยัง ที่ออกข่าวว่า ทหารของผมได้เข้าไปเก็บศพอ่ะ ยังไม่มีเลยยังยังไม่ได้เห็นยังไม่เห็นเก็บมาสักคนเลย ยังไม่ แล้วคนพูดเหมือนว่า จะมีศพหลายพันคนหลายร้อยคนอะไรเงี้ย โอ้ถ้ามันเยอะขนาดนั้นนะ ทหารของคนน่ะถ้าถ้ามันอยู่ฝั่งโน้นนะทหารของคนก็คง คงเหม็นแล้วก็กินศพน่ะตายอยู่ในคูเลตอ่ะตายหมดแล้ว คนที่ไปประจำการในคูเลตอ่ะ ในเอ่อ <coughs> แนวหน้าทหารแนวหน้าของไทยอ่ะ คงไม่ไหวอ่ะมันหนีกลับประเทศหมดแล้วแหละหนีกลับไปข้างในหมดอ่ะ แต่อันนี้ พากันออกมาพูดแบบอะไรอ่ะทั้งทหารทั้งนักการเมืองข่าวนักข่าวช่องใหญ่ๆออกมาพูดหมดเลย ว่าทหารเราไม่ไปเก็บศพ แล้วตาตาเป็นอยู่ที่ฝั่งไทยอ่ะ ไทยก็เก็บมาดิว่ากี่ศพ เอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดเลยนับไว้เลยเนี่ยกี่ศพถ่ายวิดีโอคลิปมาเลยถ้า ไม่กล้าถ่ายลงในข่าว ในสื่อ คนเขาถ่ายส่งให้ทางการของเราดูดิ จริงๆเราก็ติดต่อกันได้นี่มันไม่ใช่ว่า เออหลบกันแล้วมันคุยประสานงานกันไม่ได้มันไม่ใช่ไง ด่านก็ก็เปิดให้ ติดต่อกันอยู่ประสานงานกันอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่เอามาพูดแล้วโอ้ยศพเน่าเต็มป่าไอ้ทหารเขมรไม่ไปเก็บอะไรเงี้ย เอ้ย เอาง่ายๆว่า น่าจะ ออกข่าว ให้มันเป็นความจริงมั่ง ไม่ใช่มาหลอกลวงประชาชนแบบมั่วทั่วไปหมดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง ผมเป็นคนกัมพูชาแล้วก็ฟังไทยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งอ่านทั้งฟังแล้วก็พูด ถึงพูดว่าอาจจะไม่ชัด แต่ว่า ผมอยากจะประสานไปถึงทั่วไทยเลยประชาชนไทยทุกคนเลยว่าเวลาคนรับฟังข่าวเสพข่าว คุณต้องรู้ด้วยว่า อะไรคือความจริงอะไรคือไม่จริงไง อย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาพูดอะไรคนก็เชื่อหมด มีแค่นี้ครับ ผมอยากรู้ความจริง ศพทหารกัมพูชาอยู่ฝั่งไทยมีกี่คนมีกี่ศพ ถ้า แน่จริง ทหารไทยแน่จริงประชาชนไทยแน่จริงนักข่าวไทยแน่จริง เอามาเลยเอามาเผยแพร่มาเลย นับศพมาเลยครับนับศพมาเลย ไม่ต้องไปพูดอย่างนั้น หลักฐานอยู่ไหนเอา หลักฐานอยู่ไหนก็ เอาหลักฐานมาโชว์เลย ผมเห็นอยู่ว่าไอ้ที่มาพูดกันเอาลูกถ่ายลูกอะไรมาลงเนี่ย เห็นคลิปหนึ่ง เห็นทหารตายอยู่ในคูเลสคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นภาพจริงหรือว่า เอ ไอ ผมไม่แน่ใจเสียงก็ไม่มี แล้วก็ลูกถ่ายเห็นทหารนอน สองคน แต่ยังไม่เน่า อันนั้นถ่ายเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ เสียงก็ไม่มีมีแค่ลูกถ่าย แล้วก็พวกคุณเอามาพูดว่าเอออันนี้เนี่ยศพทหารตายอะไรอยู่เงี้ย สมัยนี้มันเป็นสมัย อะไรอะ เอ ไอ ทุกคนทำได้หมดครับ แต่ความจริงทำไม่ได้ ทหารไทยทำไม่ได้สื่อไทยทำไม่ได้ นักการเมืองไทยก็ทำไม่ได้ ไม่มีความจริงให้ โลกรู้เลยว่า อะไรที่มันจริงอะไรที่ไม่จริง ขณะทหารยังหลอกประชาชนทหารไทยนี่ยังหลอกประชาชนตัวเองเลยว่า ตั้งแต่ ดินแดน ตั้งแต่เรื่องโดรน เรื่องประสานงานคือ มั่วกันไม่หมดเลยผมฟังไทยแล้วยังคนไทยยังออกมาพูดเลยว่า ข่าวเนี่ยมั่วกันไม่หมด อย่างนี้ผมขอเรียกร้องให้ทหารนักข่าวสื่อต่างๆ ทั้งเล็กใหญ่นักการเมือง ออกมาพูดความจริงเถอะครับ เพื่อให้ลูกรู้ ไม่ใช่ว่าพูดเอาดีแต่ประเทศคนอย่างเดียว แต่คนพูดจริงอ่ะเขาจะนับถือว่าประเทศไทยเนี่ยดี ขอบคุณครับ